ครูโยคะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีงานนอกสถานที่ด้วยแล้วยิ่งยุคสมัยนี้แสงสีเสียงไฟจัดเต็มค่ะเพราะฉะนั้นนะคะผิวที่มันแห้งอยู่แล้วเนี่ยเกิดจุดด่างดำเห็นได้ชัดเลยเราก็เลยมองหานะคะเซรั่มแล้วก็ครีมบำรุงที่จะมาช่วยฟื้นฟูผิวของเราแล้วไปพบกับตัวนี้ค่ะนิสิตเซรั่มนะคะหลังจากที่เราใช้นะคะจะรู้สึกเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยเพราะว่าหน้าเนี่ยค่ะตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้านะคะฉ่ำน้ำรู้สึกว่าเอ้ยหน้าเป็นประกายมีออร่าทั้งๆที่เราอายุมากแล้วเราก็ทำงานหนักใช่ไหมคะมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยที่มีความมั่นใจมากกับตัวนี้นะคะก็คือเขาไม่มีน้ำมันไม่มีสารตกค้างไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเพราะว่าสกัดมาจากเกลือหิมาลายันด้วยค่ะลองไปหาซื้อมาใช้นะคะรับรองค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะตามห้าง Watsons หรือว่าฟาสติโนหรือสั่งซื้อจากออนไลน์ได้เลยค่ะไม่ยากนะคะต้องลองดูนะคะรับรองค่ะติดใจแน่ๆเลย